อันน้องนกเขียนเลยสิไปมังโมไปไหว้เลยแล้วก็สิไปอันแผ่บุญเสี่ยว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดีแม่
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีสุขุสุคนสุหมู่สุบ่อน
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
เดี๋ยวเขาเห็น
ไปอีกแล้วพี่น้อง
คือลายคนเห็นครับ
หลายคนแต่เฮ็ดหยัง
เขาเรียก
เขาเจ้าเฮ็ดวัดนั่นเด้เฮ้ยเฮ็ดบ่แจกเฮ็ดอะ
เออ วัดวะ เออ
มาอ่างแล้วบ่ตัวเก่าละ
อ่ะ
นี่เลยนะ
โอ้ย
มากแล้ว
เออ
เสียดายเด่นมันกว้างกว้างเลยกว้างกว่าบ้านเฮาตั้งเยอะเลยศาลาวัด
อืม ไปกับสาวจ่อย
เอางานพี่น้อง
ออกงานนางว่า
อ่ะแม่
แล้วก็อ้ายบอยมื้อนี้อ้ายหมีบ่ได้ไปมื้อนี้เพิ่นบ่ไป
อันบ่บ่ไปแน่ล่ะกูบ่อยากให้มันไปไปนำพอให้มันเมื่อบ้าน
อ่าอ้ายหมีเพิ่นสิเมือบ้านมื้อนี้ ไปสามคนมื้อนี้
เดี๋ยวสิไปซื้อเอง ไปซื้อของคือเก่า
ไปซื้อของมาเตรียมงานคือเก่าพี่น้อง โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
<laughs> สิเหยียบไก่มีคนคอมเมนต์ซองน้องแคทว่าอิหยังก่อนบ่ได้ใส่ถ้วยวัดบ่
เออ
บ่พี่น้อง
มันบ่แม่นงานวัดพี่น้อง เราก็บอกพี่น้องไปแล้ว
อันนี้ แบบว่าบ้านเฮานั่นตะกี้น่ะแม่นถ้าเกิดว่าอยู่ในอันนั้นนะของวัดนะวะถ้ามันมีหลายนะเขาจะไปเช่าอยู่วัดตะกี้ก็ก็เคยมีอยู่เคยใช้ของวัดนั่นแต่เดี๋ยวนี้น่ะบ่ได้ใช้แล้วแบบว่า เอ่อ อันคันเรือนอื่นน่ะเขาเจ้าก็มีก็มีบ่ครบแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็ยืมกัน
ยืมยืมชาวบ้านคือกันพี่น้อง
อืมหายืมเอา
ยืมเอื้อยยืมน้อง
แต่ว่าของเรานี่บ่ค่อยสิได้ยืมของไผดอกมีแต่ซื้อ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 มีหยังที่มันขาดก็ซื้อแต่ว่าถ้วยน่ะบ่ได้ซื้อดอกมันพอแล้ว
มีหลายแล้วพี่น้อง
ถ้วยบ่วงน่ะมันมีหลายแล้ว
เพราะว่าซื้อตั้งแต่งานน้องสาวหล้าพู้นเนาะ
อืม
งานดองน้องสาวหล้าซื้อมาเบิดแล้วอิหยังก็ข้ามไปซื้ออยู่ฝั่งน่ะพี่น้อง ตอน
<laughs>
ตอนดองน้องสาวหล้าน่ะมันยังข้ามไปฝั่งน่ะได้ ข้ามตลาดสนุมาน หิ้วลงตะพังของจนว่า
อีลากอีเรือ
บีแข้งเราจน บีแข้งเราจนปั้น
กูน่ะจนเจ็บเบิดกล้ามนะกล้ามขากล้ามแขนกูแบบว่า
โพดอีหลีเนาะ
อะไรเราจะปวดเบิดหิวอยู่นำตลาด แถมเพิ่นขี่มอไซค์ได้ลากของมาอีกโอ้ยว้าวตะกี้น่ะใส่คือการของวัดนั่น
คุมื้อนี้
แต่มื้องานนี่ก็ยังสิใช้ของวัดกันเช่าเต็นท์
เช้าแต่เต้นในพี่น้องในวัด
เต็นท์เอาเต็นท์กางเต็นท์เอาเต็นท์มากาง เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ยหากทางนี้บ่แฮงแค่มึงสังเกต
เนาะ
อืม
ทางบ้านเฮาน่ะแห้งอะลีบ้านเฮา
แม่นเขตครัวน่ะมาเขาว่า
เข้าขายกัน
ครัวบ้านเฮาบอกว่าทางปากซองบ่มีเลยนะ
เนี่ยอันนี้มันแห้งเคิงๆมา
เออเออ บ้านเฮาแฮงอะไรแม่
เนาะ
แต่ว่าข่าว กรมอุตุเพิ่นว่ามันสิมาอีกอยู่ ฝนมื้อนี้นะ บ่รู้สิมาตอนใดบ่รู้คือกัน
หากมันมืดได้มื้อนี้เนาะ
คือ
มืดครึ้ม
แห้งไปเนาะ
จ้อยอ่านรายการให้กูหน่อยเฮ้ย
อ่านรายการให้อ้ายบอยเนี่ยเฮ้ย
เออ
อย่างแรก
อย่างอย่างแรกบ่
เออ
อืม อีไตหน้ามึงอ่านบ่ได้ก็มึงก็บอกติ
อ่าบ่เป็นพี่น้อง
เออ
<laughs> นั่งก็จับมาคือคือได้
แม่น
จับมามาสะกดอีกได้
อืม
เบิ่งอีก
อีหยังอันนั้นตัวเทิงน่ะเบิ่งมึงกลางไว้ดู
อืม
เบิ่งสิอ่านให้นี่ ตัวเทิงนี่ผ้าถุงสองผืน
แล้ว
แล้วก็ถุงใส่เงินเฮ็ดต้นให้ได้อ้าย
อ่า
กะทิใหญ่ลังหนึ่ง เห็ดสิบถุงกระเทียมดองสิบขวดมะพร้าวซาวหน่วยน้ำตาลเพิ่มห้าโล
แล้ว
บ่อันมะพร้าวนี่มันสิมีบ่วะ
จักเลยเด้อ
เมื่อวานนี่ลืมสังเกตเนาะ
รายการยาวว่าแม่นหางว่าวพี่น้องอันนี้นะที่คิดได้และจดมาส่ำนี้
นี่
ที่โตบ่ทันได้คิดได้นะก็ยังหลาย
อันนี้นะยังบ่ทันซื้อจริงๆนะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันซื้อแบบจริงๆ
จนสิฮอดมื้องานแล้วยังบ่ทันได้จริงๆอยู่ ไปคุมื้อพี่น้องเอ้ย
ออกงานดู
แรกว่าสิบ่ไปแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นมันได้ไปอีก
ผัดย่านของเต็มรถ
ฮะ
ยัน
ว่าได้
หึ
ไผ
อยากเขียน
เอา
เอฟ ซี บ่เฮ้ย
แล้วแม่นบ่บ่
อืม
เบิ่งเองสิอ่านให้ฟัง
อ่านซื่อๆบ่ต้องถ่าย
สวัสดีมาฮอดตลาดแล้วพี่น้อง
บ่น้อย
ซื้อเห็ดพี่น้อง เห็ดสิบถุง สิบถุงหาแสนพี่น้องเอ้ยโพดโพ
ห้าแสนห้าสิบบ่
อ่าห้าแสนห้าสิบ
ซื้อแนวกินอยู่นี่ ฮะ ปลายังปลาดุก สอง สาม
พี่น้อง พี่น้องฝนตก เห็นอ้ายอยู่ เห็นอ้ายอยู่ในหัน หันนี่ได้ ฝนตก
การสู่ขอตังไป ปรุงของนมมันสิ ละลายได้
เออก็แม่นแหละนึกนึกแล้วสิเปื่อยเออ
ไปไปไป
เดี๋ยวหันตอนหนาหัน
เออไปไปก็ไปจ่อยนะ
เอาเฮ้ยถือ เอาพื้นหน่อยเนาะ สิพากันไปซื้อผายางพี่น้องซื้อผายางมาปกเครื่องยันนั้นมันแก๊สนมเปียกเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยเข้ามาในเมืองผัดฝนตก มากับซอจอยไอ้สั่งของไว้ถ่ายอยู่หัน คือมีแต่พื้นใหญ่ๆแท้ สี่สิบพันพี่น้องสี่หมื่นเฮ้ยจอยสี่หมื่นเฮ้ย
มีสับเนาะ
บ่เอาน้ำมัน อันนี้บ่มีตลอด
ซื้อของพี่น้อง
ชื่อเขาไปเนาะ
กะปิดีโด
เอ้าอะไรเนาะ
น้ำตาล
เอ้าอะไรว่าสงสัยฝนสิแห้งหมดจ้ะ อืมเก็ดดีโดนะคือเละแท้
แคนไปถือ น้อง ข้าม เราจะถือน้ำข้ามบ่
<laughs>
ฮะ
คนไหม
สีเขียว
โอเค
หงัดไม่ลงเลย
โอเคได้แล้ว
สิเมียแล้วพี่น้อง สิเมื่อแล้ว ของก็เต็มกระบะรถ
มามื้อใดว่าสิซื้อหน่อย
หน่อยบ่เป็น
ก็เลิกโรงเรียนพอดี
เที่ยงแล้ว เที่ยงพอดี
สรุปว่าซื้อครบ
แต่ยังบ่ครบ
บิลที่สั่งมา
ครบแต่ในบิล
เอิญกับบักหลี
ใช่
น่ะนี่ มันมายังเกาะ
จักว่ามาซื้อบัตรเติมเงิน รถติด บ่มีไฟแดงหากรถติด
อืม
มืดครึ้มฝนสิตกพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ตกแฮงแฮง
มันเฮียนครับโหลดบ่เด่นหือหรือมันหยัง
จัก
โพดโพ
ต้อยๆให้กว่าเต่าคานเอา
อืม
<laughs> เมื่อแล้วพี่น้อง ย้านฝนตกห้ำคลองทางหลัง
ฝนสิตกได้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อากาศเย็นสบาย
นั่นผู้บ่าวกฎหมายน่ะ
อ่ามันคงแค่
บักโมบ่แม่นบักโมอันน่ะบ่หน่วยยาวๆแนวนี้น่ะโมน้ำผึ้ง
ปลาดอกบัวคือดอกบัว
คือบ่เคยเห็นดอกม่วงแต่เฮ้ย
ดอกมัน
เออ
มึงบ่เคยเห็นดอกบวงบ่เฮ้ยจ่อย
ดอกดอกน้อยเหมือนกัน
เขาเจ้าขุดลักอิหยังเนาะ
เอิ้นกับบักหลิกสัตว์ตัวตรวจวันนี้ขอบคุณอ้ายหลาย
มืดแฮงอีหลีเนาะ
น้องรู้สึกได้ด้วยความหวังดี
ฝนตก ฝนตกอยู่เนี่ย
ซอยได้ก็บ่ดีกรีแถมยังบ่มีวิธี ซ่อมใจดวงนี้ใส่ ต่อ
บรรยากาศดีคักพี่น้อง
ให้คนบ่ฮัก ให้เขาเบิดคักละบ่ หัวใจ เจ้าจังมานั่งฮ้องไห้
ลาแล้วเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนสบายด
สิเป็นสิตายปานนี้ บ่เป็นตาซัวบ่เป็น
ี